ปริญญาพานิชสวัสดีนะครับ วันนี้พามาดูเป็นเตาแก๊สแบบแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้เป็นงานของไทยนะครับ ผลิตในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเตาแก๊สแบบแรงดันสูงที่มีขาตั้ง ในตัวนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ มีชั้นวางของ2ชั้น แล้วก็มีที่วางขวด3หลุมด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเตาขนาด KB5 นะครับ KB5 2 ตัว เป็นงานของบริษัทไฮแก๊สนะครับ ไฮแก๊สนะครับ ตัวนี้ไฮแก๊ส ตัววาล์วจะเป็นทองเหลืองแท้นะครับ แล้วก็มีระบบเดินท่อนะครับ เดินท่อเป็นทองเหลือง นะครับ แท้เลยนะครับ 2 หัวนะครับ ก็จะต่อ สาย มาที่ด้านหลังตรงกลางเลยนะครับ รวมให้เป็นเส้นเดียวเลยนะครับ สะดวกมากในการใช้งาน ผมให้ดูเป็นภาพ ก็จะเป็นเตาที่สามารถไปวางในพื้นที่ที่ มีพื้นที่จำกัด นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะ ไม่จำเป็นต้องมีเคาน์เตอร์นะครับ ก็ซื้อตัวนี้ไปเลย งานจะเป็นงานแบบยิงเลยนะครับ ยิงเลยนะครับ จะไม่ได้มี ลักษณะไขน็อตนะครับ จะเป็นยิงเลย นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส นะฮะ แล้วก็ ผมให้ดูนะครับ หนานะครับ แข็งนะครับ ไม่ยุบไม่ยวบ เพราะว่าเตาหนักมาก นะครับ แล้วก็มีถาดรอง ถาดออกมาทิ้งได้เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะ สะดวกมาก แล้วก็เดี๋ยวมาดูไฟนะครับ บอกขนาดนิดนึงนะครับ ตัวนี้มีความยาวนะครับ ความยาวจากซ้ายไปขวา อยู่ที่78 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ มีขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างด้านข้าง เดี๋ยววัดให้ดูนิดนึง ด้านความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ 53 เซนติเมตรนะครับ ก็คือเรานับจากตรงนี้จนมาถึงบ่าหลังเลยนะครับ 53 นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ จากพื้น จนถึงขอบใช้งานนะครับ778 นะครับ ถ้าถึงบ่าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 83 เซนติเมตรนะครับ โอเคนะฮะ สวยงามมาก งานประกอบไทยนะครับ เป็นสแตนเลสนะฮะ ข้อดีคือ ไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวเนี้ยพวกเนี้ยเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็สามารถ service คือพูดง่ายๆ ถ้าหัวเตาเสียนะครับ กร่อน สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ถอดมาล้างได้นะครับ ถอดมาล้างได้ งานสวยมากนะครับถอดหัวมาล้างได้ นะครับก็เป็นหัวเตา KB5 นะครับทั่วไป สามารถเสียสามารถเปลี่ยนได้ซ่อมได้วาล์วสามารถเปลี่ยนได้ซ่อมได้นะครับเป็นงานไทย ให้ดูนะครับเดี๋ยวมาจุดไฟให้ดูนิดนึง ก็ หมุนวาล์วตัวนี้นะครับ ใช้ไฟแช็ก จุดได้เลย นะครับ KB5 นะครับแรงดันสูง ให้ดูผมปรับให้ดูปรับเบาก่อน ปรับเบา เบา นะฮะเร่ง แรงมาก นะครับเดี๋ยวเบานิดนึง เบานิดนึง เดี๋ยวจะ ให้ดู นะครับ ผมขออนุญาตเปิด ปืนจุดแก๊สนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เร่งให้ดูนิดนึง ดูนะฮะ โอ้โหเดือดมาก นะครับ เบาหน่อย โอ้แรงจริงๆแรงมากๆสะใจแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยตัวนี้ จากปริญญาพานิชนะครับ ท่านใดสนใจ สามารถจัดส่งได้นะครับ ปริญญาพานิชสามัคคี32นะครับเข้า Google แล้วพิมพ์ว่าปริญญาพานิชได้เลย หรือโทรมานะครับ 029976098 0885559855 โอเคขอบคุณมากครับ